อันบอสอันมาติดทำเรื่องติด ไวไฟ ให้ที่ห้องแล้วเด้อ ขอบคุณบอสมากๆเด้อบอสทุกๆคนที่
Thank you so much นะจ๊ะ
thank you boss so much ครับ <laughs> thank you thank you so much นะบอสทุกๆทุกคนทุกๆท่านเด้อ
อืม
ผู้ใหญ่บ้านรัสเซียสวัสดีครับ
หมูสวัสดีจ้า
พี่น้องเมื่อนี้คอยได้ไอ้ต้มยำปลาทูสดปลาทูสดมันมาเถอะ
ก็สดจ้า
ปลาทูใช่ไหม
ปลาทู
เออปลาทูบานเท่าแหละพี่น้องแต่ว่าอยู่ที่นี่ก็มีปลาทูสดนะแต่ว่าตอนนั้นที่เราไปซื้อที่ห้างลูลูนะเมื่ออาทิตย์ที่แล้วนะครบขวบพอดีหนึ่งเจ็ดวันเต็มเต็ม พี่น้องมาแซ่บๆน้ำกัน
ส่วนหมูอ้วนและข้าวสวยกับหมู
อะไรอ่ะหมูอะไร
จิ้มหมูไง
หมูที่ไหนล่ะน้ำแจวแจวมะพริกผงแล้วก็ต้มไข่พี่น้อง
ของโปรดหมูอ้วน
ต้มไข่ อืม
ของโปรดนี่เลย
หอยก็มีไก่เก่าเนี่ยนะ กินนัดเก้านี่แหละพี่น้อง
ของโปรดหมูด้วยนี่
มามาแต่แถมกันอย่าบอกหลายอย่าหางหมูก่อนหิวเข่าโอ้แต่จะเช้าไปได้กินข้าว
นี่
อันบอสอันมาติดทำเรื่องติด ไวไฟ ให้ที่ห้องแล้วเด้อ ขอบคุณบอสมากๆเด้อบอสทุกๆคนที่
Thank you so much นะจ๊ะ
thank you boss so much ครับ <laughs> thank you thank you so much นะบอสทุกๆทุกคนทุกๆท่านเด้อ
อืม จะชิมก่อนนะแซ่บบ่ อืม
กลาง
มีไข่บ่
ไม่มีเลย
ว้า กินตัวเดียวกันนี่
ฮะ
กินตัวเดียวกันนี่
ทำไม เรากินไม่หมดเหรอ
อืม อืม
บอสเข้าใจดีนะทีนี้เมื่อเช้าแกก็ซื้อปลามาให้เหรอ
ครับ
ปลาอะไรนะที่เราเรียก ปลาโอไหมเหรอ
ก็ปลาโอนั่นล่ะเหมือนปลาโอนั่นล่ะ
ปลาโอพี่น้อง ปลาโอเมื่อเช้าแกซื้อมาให้ถุงนึง แช่ช่องฟรีไปแล้วขอบคุณมากๆนะครับ
ปลาโอตัวใหญ่ๆ
อืม อืมพูดไหมเหรอ
สู้ยืมหยิบมา
อืม
ได้แล้วนี่ อืมโดนพริกเข้าไป เกิดอาการเจ็บท้องนิดนึง
อันนี้อันนี้ ไข่จะมาต้ม
ไม่ตูมหรอกมันไหลซื้อ
น้ำมันไหลอ่ะ
ๆที่เบียร์ทำไข่แตก
ต้มไข่ซีบหน่วยอะไปเลย
อืม
โอ้ต้มยำก็อร่อยอ่ะ
แซ่บแซ่บ
แบบ ระวังกั้งเลยตรงท้องมันมีกั้งเยอะ อันนี้ยังมีใบมะกรูดสดนะ ซื้อเครื่องต้มยำมาจากห้างลูลูวันนั้นอะ แต่ก็แพง สองบาทกว่า ไม่ใช่สองบาทกันสองริยาต สองเรียววะ เรียวไหม
มันก็เป็นธรรมดา
สองเรียวก็ เห็นเงินบาทเท่ากับสองร้อย
ข้ามน้ำข้ามทะเลมาเนาะ บ้านเราเราไม่ได้ซื้อกินแล้วเพราะเรามี เราปลูกเอง มาอยู่นี่เราก็ต้องซื้อกินเพราะมันไม่มี
หอมแดง หอมแขก ต้มใส่ยำปลาต้มยำปลาทูนี่แซ่บนะ ไข่ต้ม หิวข้าวเจ็ดโมง
หิวแล้วก็กินไม่เยอะ มันเลยเวลาหิวแล้วไง
เพิ่งได้กินข้าวเช้ากัน เขามาทำด้วยกัน ติด ไวไฟ ที่ห้องไงก็เลยอันนี้ รอให้ ไวไฟ เสร็จก่อน ค่อยกิน จริงๆกับข้าวเสร็จนานแล้วนะ อืม เอามาโชว์สามตัวนะแต่ว่า อาจจะกินสองคนตัวหนึ่งที่เหลือจะเก็บไว้กินมื้อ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 ต่อต่อไป ประหยัดกระเป๋าพี่หรอก กระเป๋าสิเบอร์เราในตู้เย็น ตอนนี้เหลือไข่กับไก่หนึ่งตัว กับปลาที่ บอสซื้อมาฝากเมื่อเช้าเมื่อกี้
อืมแล้วก็อยู่ได้เป็นอาทิตย์อยู่แล้ว
แต่ไม่รู้ว่า เพราะวันนี้เราไม่ได้ไปไหนหรอก
ไม่รู้
Yes อะไร ดูดูนี่
This no go.
You know food Can put
Huh?
Yeah. <laughs> Okay. <laughs> I talk you นะ When I finish I go to talk you. Okay. พี่สิบแสนที่มาอ่าน ตอกตะปูให้ <laughs> ตอกตะปูให้ติดไม่บ้านมา
อิ่มบายใจ
อิ่มแล้วอ่ะ
อิ่มแล้วไข่สองใบ
เราน้อยอยู่ ปลาทูก็เนื้ออร่อยนะแต่ว่า เราซื้อมาสดๆแล้วไปเข้าช่องฟิตไว้ไง
ข้าวเธอ ตักไว้นานเกิน ข้าวแข็งเลย
หุงไม่นานเกิน แต่ไม่แข็งนะ
ไปเปิดฝาหม้อด้วยไง
แต่ไม่แข็งนะเธอ
แขวที่ยังมาดีอยู่ กินกั้ง
จะเรียนต่อกัน พ่อกัน จะเรียนต่อ <laughs> วันนี้ให้เบิร์ด เอาพี่น้องอัน บรรยากาศของผู้หลายๆด้วยครับเด้อทุกกับน้ำใจทุกอันการติดตามทุกไลค์ทุกแชร์ที่กดไลค์ให้เพจน้อยๆของข่อยเด้อพี่น้องเด้อ ไปแล้วครับพ่อกับคลิปหน้า มีเรื่องเล่าอย่างกับซิมาบอกให้สู้ฟังได้ละพี่น้องข่าวสารอันยังยังกระไรเนาะ
อัปเดตเรื่อยๆจ้า
อัปเดตเรื่อยๆชีวิตของตัวข่อยสองคน <laughs> ไปมื้อนี้สวัสดีครับ ไปแล้วครับ